หรืออะไร skill ต่อไป skill X เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง กด skill X ใส่เลย นี่ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการข่วนนะครับทุกคน เอามาเอามา ชี้ไปที่ศัตรูแล้วกด X เลยฮึบ รุนแรงจัดยา โหยเท่เกินพี่ เท่มากเลย อีโหรุนแรงจังวะ skill X มันจะเป็นการข่วนนะครับทุกคนก็โจมตีศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเราศัตรูตัวไหนที่ถูกโจมตีโดย skill X เนี่ยผมว่าจุกนะ skill ต่อไป skill C ผมบอกเลยนะครับทุกคน skill C เป็น skill ที่ปั๊มปั๊ม Fury Meter ได้โหดมากเป็น skill ปั๊มเลยอะถ้าหากคุณมีค่าพลังมังกรน้อยอะเพียงแค่คุณกด skill C เนี่ยค่าพลังเนี่ยมันจะกลับมาทันทีเลย แต่ขอให้โดนศัตรูนะฮึบ อือ
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
ทุกคนดูขวาดิ
หยุดตี
อุ้ยอุ้ย อุ้ยรุนแรงจังวะ เอามาเอามาเอามาให้ทุกคนชี้ไปตรงไหนก็ได้ ตรงที่คุณอยากโจมตี สมมติผมอยากโจมตีตรงนี้นะ ชี้ชี้ตรงต้นไม้ นี่นี่กดสิ นี่
เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ฟังอย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้โห ดวงตราแห่งมังกร รุนแรงมาก